بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ผมขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียวนะครับขอสรรเสริญต่อพระองค์ ที่พระองค์ได้โปรดให้ ผมเองนะครับกับอาจารย์อีกท่านหนึ่ง จะได้ทำรายการ พิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานขึ้นมา รายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานเนี่ย สาเหตุของรายการตรงนี้ก็คือว่า เรามีการพูดคุยกัน ในงาน ขึ้นสู่ปีที่สามของทีวีมุสลิม แล้วก็มีการพูดคุยกันว่า เราเองจะได้ทำเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพิสูจน์ความจริงต่างๆอย่างละเอียดนะครับในอัลกุรอาน อยากจะทำสักชุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้พี่น้องที่มีข้อคลางแคลงใจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอัลกุรอาน จะได้หูตาสว่าง จะได้รู้ว่าความจริงในอัลกุรอานนั้นมันเป็นอย่างไร เป็นความจริงที่ปฏิเสธได้ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ ผมจะได้พูดคุยกับวิทยากรท่านหนึ่งก่อนอื่นขอให้พี่น้องได้พบกับวิทยากรท่านที่จะได้มาพูดคุยกับผมนะครับในรายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานคืออาจารย์ชะรีฟวงศ์เสงี่ยมนะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับพี่น้องครับ อาจารย์ชะรีฟเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ผมเอง ได้ฟังท่านพูดนะครับในหลายๆที่ ทั้งๆที่อยู่ใน YouTube นี่ก็มีนะอาจารย์
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเองก็ฟังแล้วก็ชื่นชมท่านมากนะครับในการนำเสนอเกี่ยวกับว่า
ครับผม
กุรอานของเราเนี่ย มีความจริงอะไรต้องพิสูจน์
ครับ
เพราะเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเชื่อมั่นว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ของพระเจ้า เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เราเองบางคนเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ว่าอะไรที่เป็นความจริงที่อยู่ในเนี้ย ในคัมภีร์เล่มนี้อาจารย์ช่วยหยิบให้ผมดูนิดนะ
อืม ครับ
เนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานเล่มเนี้ยนะครับ ที่มีทั้งหมดสามสิบยุสที่เรารู้กันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่บท เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยนะครับวางพื้นฐานให้พี่น้องเข้าใจ ไปทีละตอนทีละตอนทีละตอน ตอนหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีอาจารย์
อินชาอัลลอฮ์
แล้วก็จะได้สักกี่ตอนก็ตามแต่ ก็จะเป็น master เก็บเอาไว้ว่าใครที่สนใจว่ากุรอานพูดความจริงอะไร
อืม
กุรอานเล่มนี้พูดความจริงอะไรก็ฟังไปทีละทละตอนทีละตอนนะครับเพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่เกิดความเข้าใจและก็นำไปสู่การยึดมั่นได้อย่างถูกต้องนะครับ พี่น้องครับอาจารย์ชริฟวงศ์เสงี่ยมเนี่ยนะท่านเรียนจบปริญญาตรีที่มหาลัยอาลิกา จังหวัดเอ่อในประเทศ
อินเดีย
อินเดียนะครับ
ครับ
ทั้งปริญญาตรีและก็ปริญญาโทเรียนจบที่เดียวกันเลยนะครับและตอนนี้ก็ทำงานทำงานอยู่กับกลุ่มนักเผยแพร่อิสลามนะครับกลุ่มไม่ใหญ่นักแต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีประสิทธิภาพมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ท่านเชี่ยวชาญมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอน ให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับคนต่างศาสนา
อินชาอัลลอฮ์
หรือคนที่อาจจะยังไม่ไม่รับอิสลามแต่ว่าสนใจเรื่องอิสลาม
ครับ
อาจารย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับรวมทั้ง ข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลที่นักวิชาการต่างๆบนโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ที่อยู่ในอัลกุรอานอาจารย์จะได้รวบรวมเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาค่อยๆถ่ายทอดให้แก่พี่น้องทีละตอนทีละตอนนะครับ ครั้งแรกนี้พี่น้องครับ เราจะได้คุยถึงความเป็นมา ของศาสนาอิสลามก่อน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆคุยมาถึงอัลกุรอานว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับอาจารย์ชริฟจะได้พูดคุยกับพี่น้องในเบื้องต้นตรงนี้แล้วก็สนทนาพูดคุยกันนะครับตรงไหนที่ผม
ครับ
สาว่าพี่น้องน่าจะสงสัย
อืม
ผมก็จะถามอาจารย์ชริฟแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้
ครับ
รู้พื้นฐานของศาสนาอิสลามแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆเข้าใจไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างละเอียดทีเดียวนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
ขอพี่น้อง พบกับอาจารย์ชริฟวงศ์เสงี่ยมเลยนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม จากที่อาจารย์ซิดดีกได้เกริ่นไปนะครับอารัมภบทไป เกี่ยวกับการสนทนาของเราอินชาอัลลอฮ์การสนทนาก็คือว่า จะเป็นในรูปแบบการนำเสนออิสลามเป็น step เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับอาจารย์
ครับครับ
ให้ชาวต่างศาสนิกที่อาจจะไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ครับ
ที่ได้ยินคำว่าอิสลามอย่างเดียวเนี่ย
แม้กระทั่งมุสลิมด้วยซ้ำไป
มุสลิมด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับบางทีผมบรรยายหลายๆเวทีนะครับผมจะบอกกับกับคนที่ผมบรรยายด้วยเสมอว่า บางทีวิธีหนึ่งที่เราสอนมุสลิมแบบได้ผลเลยนะก็คือเอาวิธีที่เราสอนคนที่สนใจอิสลามเนี่ยแหละ
อัลลอฮฺอักบัร
ที่เขายังไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยนะ
ครับ
มาสอนมุสลิมด้วยกันเองที่เป็นมุสลิมเดิมๆเนี่ย
ครับ
ได้ผลไปหลายรายแล้ว
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะว่าเขาก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนที่เป็นต่างศาสนิกเพียงแต่ว่ามีการลิมอชะฮาดะห์
อืม คือว่าสถานะเดียวกัน คนต่างศาสนาก็ไม่ค่อยรู้ไอ้มุสลิมแท้ๆก็ไม่ค่อยรู้
ครับ
ก็เลยใช้สูตรเดียวกันนะ
สูตรเดียวกันแค่ทำแล้วได้ผลไปไปไปหลายรายแล้วนะ
ครับ ครับ
ทำดูแล ก่อนที่เราจะมาลงเรื่องเนื้อหาของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเราจะต้อง
อืม
มาเข้าใจก่อนว่าศาสนาที่ที่เรานับถือเนี่ย
อืม
เราเรียกว่าศาสนาอิสลาม
ครับ
ศาสนาอิสลาม
ครับ
ทีนี้อิสลามเนี่ยมีความหมายว่าอะไร นะครับ
อืม
ประเด็นแรกเลย
ครับ
อิสลามมีความหมายก็คือว่าหนึ่งความหมายก็คือคำว่าสันติ
ครับ
สองอิสลามแปลว่าการยอมจำนน
อืม
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ทีนี้ถ้าเราบวกสองความหมายเข้าด้วยกันก็คือว่าสันติจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกคนเนี่ยยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า
ครับตรงนี้นิดหนึ่งนะ
ครับผม
คือพูดไปแล้วเนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจทีละ step นะ ศาสนาของเราคือศาสนาที่ มีความสันติ จะมีความสันติได้ก็ต่อเมื่อเรายอมจำนนกับอัลลอฮ์ทุกอย่างเลยตรงนี้เรียกว่าอิสลามอย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ ใช่ เหมือนกับที่เราบอกว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่อย่างสงบสุขได้
ครับ
ประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
อัลลอฮฺอักบัร
ถูกไหมครับ
ชัดเจนมาก
ถ้าประชาชนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยประเทศชาติจะอยู่กันยังไงวุ่นวายไปหมดมีโจรมีขโมยมี
อืม
ฆ่าชิงทรัพย์อะไรปล้นร้านทองกันวุ่นวายไปหมด
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้น
อืม
ถ้าเราพิสูจน์แล้วว่าอัลลอฮ์หรือพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าผู้ที่วางกฎหมายไม่ใช่กฎหมายประเทศ
ครับ
ผู้ที่จะวางกฎหมายระดับโลกให้มนุษย์ทั้งโลกได้ปฏิบัติได้ดีที่สุด
คืออัลลอฮ์
ก็คือผู้ที่สร้างโลกนั่นเอง
ครับ
นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยอิสลามจึงสอนว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของโลกเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของโลกสร้างโลกสร้างมนุษย์
อืม
รู้จิตสำนึกรู้สันดานนิสัยของมนุษย์ได้ดีที่สุด
ครับ
เมื่อวางกฎแล้วเนี่ยก็จะวางกฎ
อืม
ที่จะได้ผลปกครองมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสันติให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติได้
ครับ
นะครับ
จุดจุดนี้นะพี่น้องต้องเข้าใจนะ ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์อย่างเดียวนะอาจารย์
ครับ
สร้างนิสัยมนุษย์ด้วย
อ่า
สร้างความต้องการของมนุษย์ด้วย
ครับ
สร้างทัศนคติสร้างสมองสร้างอะไรของมนุษย์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่เวลาออกกฎอะไรมาแล้วย่อมเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับมนุษย์นะอาจารย์
ครับ แล้วกฎที่อัลลอฮ์ออกเนี่ย
ครับ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียมนุษย์ปกติมนุษย์ออกกฎกันเนี่ยเช่นระบบประชาธิปไตยเนี่ยออกกฎกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มนุษย์ก็จะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เบื้องหลัง
ครับ
เวลาออกกฎก็ออกกฎให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ให้มีตัวมีผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ
ครับ
ผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับบางทีมันไปขัดกับ สร้างความเดือดร้อนให้คนจำนวนมากเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อืม อืม
นะครับทำให้เกิดความเสื่อมเสียศีลธรรมก็เยอะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ครับ
นี่คือกฎที่มนุษย์วางกัน
อืม
แต่อิสลามสอนว่าอิสลามแปลว่าสันติสงบสุข
อืม
แล้วก็อิสลามแปลว่าการยอมจำนน
อาจารย์กำลังจะบอกกับพี่น้องผู้ฟังผู้ชมใช่ไหมว่า กฎที่เรากำลังพูดถึงตัวเนี้ยคืออิสลามใช่ไหม
ครับ คืออิสลาม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเราถ้าเรานำกฎที่อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ย มาใช้ระดับโลกเลยเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะเห็นผล
อืม
ทันตาเลยอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เช่นประเทศซาอุดีอาระเบีย
ครับ
ประเทศที่มีอัตราการข่มขืนผู้หญิงน้อยที่สุดก็คือประเทศซาอุดีอาระเบีย
ในโลกเนี่ยนะ
ในโลกนี้
อัลลอฮฺอัก
นี่สถิตินี่ไม่ใช่ว่ามุสลิมมานั่งทำแล้วเข้าข้างกันเองนะอาจารย์สินเอง
ครับ
คนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเขาทำตามความเป็นจริงที่มันมีแต่ละประเทศเนี่ย
อัลลอฮ์
แต่ว่าเรามาถึงประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ย ไปเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยนะอัตราการข่มขืนผู้หญิงน้อยที่สุดอัตราการลักขโมยน้อยที่สุดในโลก
อืม ครับอัลลอฮฺอักบัร
นะครับเอ้า
นั่นนั่นแค่ประเทศเดียวนะอาจารย์
ประเทศเดียว
ทีนี้ถ้าหากว่าอิสลามเนี่ยที่ว่าเป็นกฎเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
กฎระเบียบของชีวิตมนุษย์เนี่ย
อืม
ที่เรียกว่าอิสลามเนี่ยถูกปฏิบัติ
โดยรวม
ครอบคลุมโดยรวมทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้อง
ใช่
นี่แหละที่อาจารย์ชรีฟที่ผมต้องการให้พี่น้องเข้าใจเป็นลำดับต้นก่อนเลยนะครับว่า
อืม
นี่คืออิสลาม
ครับ
กฎต่างๆทั้งหมดที่ครอบคลุมชีวิตของเราในแง่ต่างๆของการดำเนินชีวิตของเรานี่แหละคืออิสลามที่เรากำลังจะพูดให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการจะชี้แจงเอาไว้ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดโดยเฉพาะชาวต่างศาสนิก
ครับ
คืออิสลามเนี่ย กฎต่างๆที่มีอยู่ในอิสลามเนี่ยไม่ใช่ว่าสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
เอา
ตกทอดกันมา
ครับ
เป็นประเพณีประเพณีการละหมาดตอรอเวียะห์อาจารย์เคยได้ยินไหมประเพณีการถือศีลอด
อ่า ก็ไม่ใช่ประเพณี
สิ่งนี้ไม่ใช่ว่าปู่ย่าตายายเริ่มต้นกันมาแล้วก็อ๋อทำสืบทอดกันมาเรื่อยมาเหมือนกับประเพณีไทยหลายๆอย่างเปล่า
อัลลอฮ์
กฎทั้งหมดข้อห้ามข้อใช้ของอิสลามเนี่ย
อืม
ผู้ที่บัญญัติก็คือพระผู้เป็นเจ้าเจ้าของโลกเจ้าของจักรวาล
ครับ
เจ้าของคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย
อืมเล่มเล่มนี้เล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง
ที่ที่ได้ อ่าเล่มนี้อันนี้ฉบับภาษาอาหรับล้วน
อันนี้คัมภีร์กุรอานอันบริสุทธิ์นะภาษาอาหรับล้วนๆ
ๆครับผม ล้วนๆครับผมเจ้าของกุรอานนี่แหละได้บัญญัติเอาไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อห้ามหรือข้อใช้
อันนี้มีคำแปลภาษาไทยด้วยนะครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ามนุษย์ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเออเห็นรู้สึกดีตั้งอะไรกันมาขึ้นมาสักอย่างหนึ่งการกระทำแล้วก็ลูกหลานก็สืบทอดกันมาอิสลามไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้เอาไว้ก่อนเลยนะครับอิสลามไม่ใช่อย่างนั้นไม่เหมือนกับเอาประเพณีไทยอื่นๆลอยกระทงอะไรต่ออะไร
อืม ครับ
เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นกันขึ้นมา
อืม
แล้วก็นำความเชื่อมาใส่ตอนหลัง
เอา
อ่าลอยกระทงนี่อ่ะเพื่อขอบคุณคนนั้นคนนี้
ครับ
คือการกระทำมาก่อนและความเชื่อมาใส่ยัดที่หลังเพื่อให้คนเนี่ย
เอา
จะได้เออรู้สึกดีในการกระทำอย่างนั้นอิสลามไม่ใช่ตั้งแต่ต้นเลย
อืม ครับ
อิสลามเนี่ยพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงมีอยู่จริง
ครับ
คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระองค์จริง
ครับ
และก็อัตโนมัติว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้สั่งห้ามสั่งใช้มา
อืมอืม
ตรงนี้
และเราก็จะค่อยๆพิสูจน์กัน
อ่าอินชาอัลลอฮ์
วันนี้วันนี้เรารู้แล้วนะว่าอิสลามเนี่ยคืออะไร
ครับ
อาจารย์ชริฟได้กรุณายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก
ครับ
ว่า มนุษย์เนี่ยถ้าหากว่าจะอยู่ด้วยอย่างสันติ
อืม
นะมันก็จะต้องมี การยอมจำนน
ยอมจำนน
ยอมจำนนต่อกฎระเบียบที่จะนำไปสู่การสันติ
ครับ
เหมือนกับบ้านเมืองเราถ้าหากว่าอยากจะอยู่เป็นแบบสันติใช่ไหมถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายปัญหาต่างๆมันจะลดลง
ครับ
แต่ว่าคงจะลดได้ไม่มากนักนะครับหรืออาจจะลดได้ไม่หมด
ครับ
เพราะว่า กฎกฎที่มนุษย์
มนุษย์คิดขึ้นมาใช่
คิดทำเองนะ มันไม่เหมือนกฎของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอิสลาม เป็นเป็นสิ่งที่มีส่วนประกอบสองอย่างด้วยกันก็คือว่า จะต้องปฏิบัติตามกฎที่พระเจ้าเป็นผู้ออก
ครับ
กฎตรงนั้นแหละจึงนำชีวิตไปสู่สันติสุข
สันติสุขได้
นี่เรียกว่าอิสลามแล้วอาจารย์ชริฟก็บอกกับพี่น้องอีกนะครับว่า
ครับ
อิสลามไม่ใช่สิ่งที่เป็นมรดกตกทอดกันมา
ฮ่าครับ
มาจากความคิดของคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นวัฒนธรรมอะไรต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
สืบทอดกันมา ครับ ไม่ใช่เลย
แล้วขั้นต่อไปที่อาจารย์ต้องการจะบอกกับพี่น้องเกี่ยวกับอิสลาม
อ่าทีนี้หลายคนที่เป็นต่างศาสนิกก็จะถามเราว่าอาจารย์
ครับ
อิสลามจะดีอะไรอิสลามเริ่มต้นเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว
เอา
กับชายคนหนึ่งที่ออกมาจากถ้ำคือ
อัลลอฮ์
ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
อิสลามเริ่มต้นกับชายคนหนึ่งคือที่ชื่อว่ามุฮัมมัดเมื่อ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว
ครับ
อิสลามมาใหม่ล่าสุดเลยใหม่เอี่ยมเลยอาจารย์แกะกล่องใหม่เลย
อืม ครับ
ศาสนาพุทธ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยปี
ศาสนาคริสต์ สองพัน ศาสนายิว
สองพัน
สามพัน ปี
อัลลอฮ์
อิสลามมีมีใหม่ล่าสุดมาใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสี่ร้อย
หมายกว่าเพื่อนนะ
ปีใหม่กว่าเพื่อนแล้วคนที่เกิดก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเขาก็จะปฏิบัติอะไรกัน
เออจุดนี้น่าคิดนะอาจารย์
เขาจะปฏิบัติอะไรกันเขาถามคำถามเรา
เอาละเป็นประเด็นเลยอาจารย์เป็นประเด็นเลยอาจารย์ยกตรงนี้มาก็คือว่า
ใช่ไหม
เออคนก่อนหน้าที่จะมามาสู่สู่มูฮัมหมัดเนี่ยก่อนหน้าจากนั้นมีหลายพวกเลยนะเยอะแยะเลย
มุฮัมมัด ครับ โอ้มนุษย์เกิดขึ้นมาไม่รู้กี่หมื่นปีละ
เออผมเองก็สงสัยแล้วอาจารย์นะครับเหมือนกับพี่น้องกำลังสงสัยในขณะนี้
ครับ
อาจารย์ยกประเด็นขึ้นมาว่าศาสนาพุทธ สองพันห้าร้อย ปี
ครับ
ศาสนาคริสต์ สองพัน
สองพัน
ศาสนาอิสลามยิว
ยิว
สามพันกว่าปี
สามพันปีโมเสสนะ
อ่าแล้วก็ของมุสลิมเนี่ยประมาณ หนึ่ง
พันสี่กว่า
พันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีกว่าๆเองหนึ่งสี่สามสอง
ครับ
ปีเนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วแล้วทำไม ทำไมคนก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์เขาจะอยู่กันยังไงล่ะ
อืมแล้วอิสลาม
ถ้าพระเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ออกกฎหมายตั้งแต่มนุษย์คนแรกของโลกเลยอาจารย์จะอธิบายยังไงครับ
อืมนั่นแหละถ้าอัลลอฮ์ต้องการจะออกกฎจริงทำไมอัลลอฮ์ไม่ออกตั้งแต่มนุษย์คนแรกไปเลย
ใช่
ทำไมมาออกเมื่อพันสี่ร้อยปีที่แล้วเอง
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นโอ้โหหมื่นปีที่แล้วสองหมื่นสามหมื่นปีที่แล้ว มนุษย์จะอยู่กันอย่างไรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ แล้วอาจารย์จะอธิบายยังไง
โอเค
ครับ
เราสามารถที่จะได้รับคำตอบนี้จากคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์เองเป็นผู้ที่สร้างโลกอัลลอฮ์เองเป็นผู้ที่ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมา
อัลลอฮ์ อืม
เอาละอาจารย์สมมติว่าทึกทักตัวนี้เราพิสูจน์แล้วกุรอานมาจากอัลลอฮ์ซึ่งเราจะพิสูจน์ต่ออินชาอัลลอฮ์ไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานกุรอานมาอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ ครับ ครับ
อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์ฟาติรซูเราะห์ที่สามสิบห้าอายะห์ที่ยี่สิบอายะห์ที่ยี่สิบสี่ซูเราะห์ฟาติร
ครับ ครับ ครับ
นะครับซูเราะห์เป็นบทหนึ่งของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ชื่อชื่อฟาติรบทที่สามสิบ ห้า
ครับ
โองการหรืออายะที่ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับว่าวะอิมมินอุมมะตินอิลลาคอลาฟีฮานะซีร
อัลลอฮ์
ไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดหรือประชาชาติหนึ่งประชาชาติใดนอกจากอัลลอฮ์หรือพระผู้เป็นเจ้าจะส่งผู้ตักเตือนไป
อืม
ส่งผู้เผยแพร่ผู้บอกวจนะของพระเจ้าไป
ครับ
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอีกที่หนึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลเราะดูนะครับซึ่งเป็นบทที่สิบสาม
อืม
โองการหรืออายะที่เจ็ด
ครับ
วะลิกุลลิเกามินฮาด
ฮาดิษอืม
นะครับทุกๆกลุ่มชนทุกๆประชาชาตินั้นมีผู้ตักเตือนถูกส่งลงไป
เอาละอาจารย์ตรงนี้กุรอานได้บอกเอาไว้นะครับ
ครับ
แปลว่าตั้งแต่มนุษย์คนแรกมาอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเกิดกลุ่มไหนประชาชาติไหนประชาชาติใด อัลลอฮ์จะได้ส่งคู่ตักเตือนแปลว่าเป็นศาสนทูตที่มาจากพระองค์นะครับ
ตักเตือน ศาสนทูต ใช่ครับ
เอาละตรงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆพิสูจน์กันเรื่อยไปเอ๊ะแล้วศาสนาพุทธเนี่ย นะครับ
ครับ
ซึ่ง มีศาสดาไหม ที่ส่งมาจากพระเจ้า
อือฮึ ครับ
ศาสนาคริสต์มีศาสดาที่มาจากอัลลอฮ์
นะฮะ
พระเจ้าองค์เดียวเราเรายึดถือว่าพระเจ้าองค์เดียว
ครับ ครับ
ศาสนาคริสต์มีศาสดามาจากอัลลอฮ์ไหม ศาสนายิวของพวกยิวเนี่ยมีศาสดามาจากอัลลอฮ์ไหม
อืม ครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยๆพิสูจน์กันต่อๆไป
อ่าทีละสเต็ป
ณเวลานี้ตอนนี้พี่น้องได้คำตอบอยู่อยู่อยู่ข้อหนึ่งแล้วว่าที่ผมโยนประเด็นให้อาจารย์ชริฟได้อธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจก็คือว่าแล้วคนที่มากลุ่มชนที่มาก่อนหน้านบีมุฮัมมัด
ครับ อืม
เป็นยังไงล่ะอาจารย์ให้คำตอบ
เราได้คำตอบจากกุรอาน
กุรอานชัดเจนเลยนะครับที่บอกเอาไว้ว่าทุก
อัลลอฮ์ไม่ได้ทอดทิ้ง
ทุกกลุ่มมีมีศาสนทูตหมดเลย
อัลลอฮ์ส่งไป
มีคนเตือนมีคนบอกมีคนเตือนมีคนบอกทั้งนั้นเลยแปลว่าตั้งแต่มนุษย์คนแรกที่มาอยู่บนโลกนี้อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ไม่ได้ทอดทิ้งเลย
ไม่ได้ทอดทิ้งเลยก็คืออยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดเลย
ครับอัลลอฮ์ส่งอัลลอฮ์ส่งรอซูลมาทุกยุคทุกสมัยส่งมาเพื่ออะไร
ครับ ครับ
เพื่อมาบอกว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาทำไมบนโลกนี้
อืม
ถ้าเราถ้าผมเอาเครื่องจักรกลมาวางไว้ต่อหน้าอาจารย์ซิดดีกนะครับผมถามอาจารย์ว่าใครจะเป็นผู้บอกการทำงานของเครื่องจักรกลได้ถูกต้องที่สุด
ครับ อัลลอฮ์
ก็แน่นอนก็ต้องผู้ที่สร้างเครื่องจักรกล
ใช่
ถูกไหมครับฉันใดก็จากนั้นถ้าเราจะถามคำถามขึ้นมาว่าใครจะเป็นผู้บอกให้คำตอบมนุษย์ไม่ผิด
อืม ครับ
ถูกต้องที่สุดเลยและไม่ผิดเลยว่ามนุษย์
ครับ อืม
อยู่ทำไมถูกสร้างมาทำไมบนโลกนี้
อืม
คำตอบก็คือผู้ที่สร้างมนุษย์จะให้คำตอบได้ถูกต้องที่สุดว่ามนุษย์ถูกสร้างมาทำไมบนโลกนี้แต่นี้คำถามก็คือต่างซึ่งอาจจะถามแล้วอัลเลาะห์ไม่เห็นลงมาบอกเลย
ครับ อืม
ครับอาจารย์เป็นประเด็นอีกแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ให้ละเอียดหน่อยนะ
ครับ
อ่าทีละประเด็นเลย
เดี๋ยวตรงนี้นิดหยุดนิดนึงอาจารย์ผมเองอะชอบชอบที่จะสรุปให้พี่น้องฟังนะว่าอย่างเนี้ยนะ
ครับ อ่าอาจารย์สรุปก่อนทีนึงครับ
คือ โลกนี้อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมว่า สมมุติว่าอาจารย์พูดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยใครที่จะรู้เครื่องระบบคอมพิวเตอร์ดีที่สุดก็คนสร้าง
ครับ คนสร้างครับ
ใช่ไหม โลกนี้มีผู้สร้างชีวิตของเรามีผู้สร้าง
ครับ
อัลลอฮ์ย่อมรู้ดีนะครับว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะดำเนินไปด้วยวิถีทางใดจึงจะพบกับความสันติสุข
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นกฎตรงเนี้ยที่พระผู้เป็นเจ้าวางเอาไว้ก็กลับมาสู่อิสลาม
ครับ
อิสลามนี่แหละคือกฎของการดำเนินชีวิตต่างๆที่ผู้ศรัทธาจะต้องดำเนินตามนี้
ครับผม
มนุษย์จะต้องดำเนินตามนี้ในฐานะที่มนุษย์เป็นสิ่งถูกสร้างของพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะนั้นไม่มีใครรู้กฎตรงนี้ได้ดีไปกว่าผู้สร้าง
ใช่ครับ ผู้สร้าง
นะครับผู้สร้างตรงนี้คืออัลลอฮ์อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมว่ากฎตรงนี้แหละ คืออิสลามที่เราจะต้องมาพูดคุยในรายละเอียดกันนะครับซึ่งขอเชิญเรียนเชิญอาจารย์ต่อนะฮะ
ใช่ คือคำถามต่อมาก็คือเขาจะต่างศาสนิกอาจจะถามเราอาจารย์ก็
อืม
ไม่เกิดมาต้องหลายปีแล้วไม่เห็นพระเจ้าลงมาบอกเลยต้องทำตัวอย่างไร
ครับ อ่าครับ
ใช่ไหมครับ โอเครู้แล้วว่าผู้ที่จะให้คำตอบมนุษย์ได้ได้ดีที่สุดไม่ผิดเลยคือผู้ที่สร้างมนุษย์
ครับ
อ่ะเขายอมรับแล้วโอเคมีตรรกะมีเหตุผลดีแต่ว่าเราไม่เห็นมีผู้สร้างมามาบอกพระเจ้าไม่เห็นลงมาบอกเลย
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะยกตัวอย่างต่อไปว่าสมมุติผมผลิตคอมพิวเตอร์หรือเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่เครื่องจักรกลสักเครื่องหนึ่ง
ครับ
สักแสนเครื่องไม่ใช่แสนเครื่อง
อืม
แล้วมีคนมาซื้อ จำเป็นไหมว่าผมจะต้องตามไปหนึ่งแสนบ้านไปสอนคนแสนคน
อัลลอฮ์
ตามไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยเพื่อไปสอนวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลจำเป็นไหมคำตอบก็ไม่จำเป็น
ครับ อืม
เอาที่คำถามคือเราจะเขาเขาจะรู้ได้ไงการทำงานผมจะกดปุ่มสตาร์ทจะกดปุ่มปิดจะมีวิธีการจัดการกับเครื่องจักรกลอย่างไร
พี่น้อง ครับ
คำตอบก็คือโดยทั่วไปเราจะได้รับอะไรกันเวลาเราซื้อของ
ครับคู่มือครับ
คู่มือการใช้ ใช่ไหมครับ
อืม
คู่มือการใช้เผลอๆคู่มือการใช้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ส่งเซลล์ไป
อืม
ตัวแทนขายอ่ะ
ครับ
ไปอธิบายการใช้อีกเครื่องจักรกลอีกทีหนึ่ง
อัลลอฮ์พี่น้องอาจารย์ชริฟกำลังจะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เข้าใจนะ
อืม
อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มานะไม่ได้แค่พันเครื่องเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องซักผ้าใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยล้านคนไม่รู้กี่ล้านล้านคน
ครับ อืม
จำเป็นด้วยเหรอมันกินกับปัญญาไหมที่พระองค์จะต้องมาหามนุษย์ทุกคนตามมาทุกคนเลยเนี่ยไม่กินกับปัญญาเลย
ตามทุก ใช่
เมื่อเช่นนี้แหละอัลลอฮ์จึงได้ส่งตัวแทนมา
ส่งคู่มือมาอาจารย์
คู่มือด้วยแล้วก็ตัวแทนจากพระองค์อธิบายคู่มือ
อธิบายคู่มืออีกต่างหาก อ่า
นะครับ คู่มือตรงนั้นก็คือคัมภีร์ต่างๆที่
แต่ละสมัยแต่ละยุค
แต่ละสมัย แล้วก็ตัวแทนก็คือศาสนทูตที่เราเรียกว่ารอซูลนี่แหละเป็นศาสนทูตที่มา
อืม ครับ
จันเวลาในช่วงนี้หมดลงพอดีในช่วงแรกนะครับ
โอ้โห ครับ
ประเด็นกำลังเข้มข้นมากพี่น้อง
ครับ
พี่น้องกำลังได้เรียนรู้แล้วว่าอิสลามเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมอิสลามนะครับจึงได้ต้องยึดถือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างก็ค่อยๆคุยเพื่อที่จะให้ประเด็นมันชัดเจนขึ้นนะครับในเมื่อที่มาของศาสนาอิสลามมันชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์เลย
ครับ
ในอัลกุรอานว่ามีความจริงทีละข้อทีละข้ออย่างไรนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์ ตามสเต็ป
สำหรับในช่วงนี้นะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ในช่วงต่อๆไปนะครับเราจะได้คุยในประเด็นต่อๆไปนะฮะอินชาอัลลอฮ์ การพูดคุยของเราในครั้งนี้นะครับจะคุยในประเด็นละเอียดมากที่สุดนะครับ
อือฮึ
ในส่วนไหนประเด็นไหนนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะมีสักวันหนึ่ง
ครับ
มานั่งพูดคุยในรายการสด
อินชาอัลลอฮ์
จะรวบรวมคำถามอาจารย์
ที่เกี่ยวกับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่นี่แหละ
อ่า
แล้วก็เอามาตอบหลังจากที่เราคุยเกี่ยวกับพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานจบแล้วเนี่ย
อืม
มันจะได้สักกี่สิบตอนก็ตามแต่แล้วคำถามที่เป็นคำถามที่พี่น้องอาจจะมีข้อสงสัยก็จะเอามาตอบหลังจากนั้นด้วย
ครับ อืมอินชาอัลลอฮ์
นะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ต้องจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์